นี่ตัวที่สองของวันนี้ คุณดู ว้าว เดินขึ้นเดินโอ้ย ทั้งวันเลย โอ้ ดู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 ทุกคนดูดูดู แต่ว่าไม่เห็นนะเนี่ย ฝุ่นมันเยอะ ถอดพัดลมด้วยนะทุกคน จะได้ล้างสะอาดสะอาด ต่อไปเราก็จะมาล้างข้างนอกกันนะครับทุกคน <coughs> อันนี้ก็จะปิดพวก แผงอิเล็กทรอนิกส์ นี่นะครับ ตอนนี้สภาพก่อนล้างนะทุกคน ข้างในนะโอ้ ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาลุยเลยนะครับ โอ้โห เป่าฝุ่นออกก่อนดีกว่า ต่อไปเราก็จะ ลงน้ำยาเลยนะ ทุกคน ดูนะลงน้ำยาเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะฟองฟดหรือเปล่า ที่ตรงกลางด้วยให้มันไหลลง โอเค ต่อไปเราก็จะมาล้างกันนะครับทีนี้ <coughs> ดูทุกคนดูดูดู ตกใช่ไหมดูเอา เดี๋ยวค่อยต่อก็ได้ไฟ หัวไปแล้วมั้งนี่ ดูข้างในก่อนแล้วกัน นี่นะ ดู เดี๋ยวไฟฉายก่อนแป๊บนึง ไฟฉายไหนวะ เสร็จแล้วนะครับทุกคน <coughs> ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว <coughs> โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ จะมีคลิปปิดหัวน็อตอยู่ตรงนี้สองอันนะทุกคน ตัวนี้เป็นรุ่น Panasonic Panasonic พังทลายนะครับ ออกไปแล้ว พับพับพับต่อไปเราก็จะฉีดน้ำยาอะไรนะทุกคน เมื่อกี้เราฉีดพรมน้ำไปแล้วนะ ต่อไปเราก็จะฉีด น้ำยาใส่แล้วนะครับ ตอนนี้สกปรกอยู่นะทุกคน สกปรกกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ ดูสภาพแล้ว คอยร้อนก็สกปรกมากเลย ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคน เราก็จะล้างออกแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบกันแล้วนะครับ ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ก็จะปิดหัว แล้วประกอบเสร็จแล้วก็ไปล้างข้างนอกต่อนะครับ